เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Palworld ครับวันนี้เราจะ มาบอกวิธีที่จะทำให้ Pal ของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นครับ มา เรามาดูวิธีแรกกันเลยครับว่าเราต้องทำยังไงกันวิธีแรกครับทุกคนต้องมีเจ้ารูปปั้นอันนี้ครับเจ้ารูปปั้นอนูบิสนะ เสร็จแล้วเราต้องมาใช้ตัวหลักของเราครับ ต้องดูตัวหลักของเรานะว่าเราจะใช้ตัวไหน แล้วเราก็มาทำการจิ้มไปหนึ่งทีครับแล้วก็มันจะมีลูก เป็นเป็นลูกแก้ววิญญาณครับอันนี้ มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ครับซึ่งมันจะ drop ตามพื้นต่างๆนะ ส่วนอันกลางกับอันใหญ่นี่น่าจะ drop จากกล่องครับ กล่องใน dungeon ในระหว่างทางที่เราเจออะไรประมาณนี้ครับ ก็จากนั้นครับเราก็ต้องมาอัปเกรดอย่างนี้ครับ นี่เราก็จะเพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับจากปกติครับนี่เราจะอัพพลังชีวิตนะครับตอนนี้น้องมีเลือด สี่พันสามร้อย นะ พอเราอัพไปปึ๊กหนึ่งน้องเพิ่มมาร้อยกว่าๆครับ กลายเป็น สี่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 ห้า นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเปลืองครับมันฟาร์มได้เรื่อยๆ มันจะ drop drop เยอะแยะนี่ครับกดอัพไปเลย มันจะใช้เยอะไปเรื่อยๆนะจนมันถึงขั้นกลางครับ ขั้นกลางก็คือใช้อันนี้หนึ่งอ่ะ อันนี้เริ่มหายากนิดนึงแล้วนะ <laughs> ขั้นกลางเนี่ย แต่ไป map ตอนแบบเวลเยอะๆสามสิบบวกนี่น่าจะมี drop เยอะๆแล้วครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นลูกใหญ่อันนี้นะ โอเค ต่อไปเป็นอันโจมตีแล้วก็อัพนี่ครับมันมีให้อัพสามสี่อย่างนี้ แต่ตัวที่เราใช้ไปฟาร์มไปสู้กับมอนต่างๆนะเราผมว่าเราไม่ต้องอัพก็ได้ในที่ ความเร็วในการทำงานเนี่ยอัพแค่สามอย่างนี้ก็พอครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะอัพอันไหนนำได้หมดไม่มีผิดไม่มีถูกครับลองได้เลยโอเคเสร็จแล้วไปวิธีต่อมาครับ วิธีต่อมาก็คือ เพื่อนๆต้องมาคราฟไอ้เจ้าตู้นี้ครับ ตู้แบบดูแบบสายลุ้งหน่อยเออจริงๆก็คือ จับ จับ Pal ของเราครับมามารวม <laughs> มารวมในตัวหลักในตัวเดียวให้มันโหดขึ้นครับนี่ ค่าพลังก็จะขึ้นมาพอสมควรเลยนะก็เยอะอยู่ ก็นี่ครับจำนวนตรงนี้ก็คือบอกว่าเรามีในคลังอยู่เท่าไหร่นะที่เราสามารถเอาน้องมารวมกันได้ เอามายำๆนะพยายามคัดเลือกตัวที่มันไม่มี skill ดีๆนะ แล้วเราก็เอามาเอามาใส่เลยโอเค รอบแรกเขาใช้สี่ตัวครับทุกคน ฉะนั้นเรากดไปได้เลยเริ่มการการหลอมรวมเรียบร้อยครับตอนนี้ Pal ของเรามีดาวหนึ่งแล้วนะ มันเต็มสุดแค่สี่ดาวนะผมว่าแล้วรอบนี้มันใช้สิบหกตัวครับซึ่งผมมีแค่สิบสามตัวนะ ใส่ไม่พออันนี้เป็นวิธีคร่าวๆแล้วกันทุกคนตัวอื่นตัวอื่นผมก็มีครับอันนี้เดี๋ยวโอเค ใส่ตัวนี้ให้ดูอีกตัวโอเคนี่ครับ stat ที่เพิ่มมา เพิ่มมาพอสมควรครับนี่เป็นการ เป็นการเสริมให้น้องน้อง monster ของเรานี่เก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับ นี่ตอนแรกตะกี้เลือด สี่พันสี่ร้อย ครับ ตอนนี้เป็น ห้าพันสี่ร้อย แล้ว เพิ่มมาพันกว่าเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือ ก็คือการผสมพันธุ์กันนะครับ ก็คือเราต้องไปเอา Pal ที่แบบมี stat ดีๆ สีทองนี่ครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะเขามี skill สีทองนะครับ แล้วก็ดูเพศนะว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง เสร็จแล้วก็ไปหาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นผู้ชายนะดุร้าย อันนี้หมั่นเพียร หมั่นเพียรไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ ต้องการแบบความไวมากกว่า อันนี้ตัวผู้หญิงครับ อันนี้เป็นเพศหญิงครับ ว่องไวจำเป็นมากนะสำหรับตัวน้องกวางนี่ เพราะว่าจะวิ่งเร็วมากๆ สีทองนี่เราก็เอาไปใส่เลยครับ แล้วก็อันนี้ดุร้ายนะ เอาไป mix กันครับ พอเราลากน้องมารวมกันแล้วใช่ไหมเราก็เอามาใส่ในนี้ครับ ให้น้องเพาะพันธุ์เลยนะ แล้วน้องก็จะฟักไข่ออกมาครับทุกคน แล้วก็เอาไข่มาใส่ในนี้ เสร็จแล้วก็จะได้สุ่ม stat ไปเรื่อยๆครับ ผมผสมกันไปหลายหลายทีมากนะทุกคนกว่ากว่าจะได้สีทองสี่อันไหน กว่าจะได้สีทองนี่ก็หลายใบอยู่ เพราะฉะนั้นเราใส่ไว้เลยครับ แล้วก็ ให้มันฟักมาหลายๆฟองนะ เสร็จแล้วเราก็ไปฟาร์มไปตะลุยโลกกว้าง เสร็จแล้วก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็ทำให้ Pal เรานั้นเก่งขึ้นก็คือ skill นั่นเอง มันคือผลไม้ skill นะ ก็จะมีหลายเกรดครับ มีตั้งแต่สีเขียวครับ แล้วก็สี สีฟ้า สีนี้ แล้วก็สีม่วงนี่ครับ ซึ่งผมยังเจอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซึ่ง stat มันก็เยอะกว่าพอสมควรครับ เราสามารถเอา skill พวกนี้ไปให้ไปให้ Pal ของเราได้เรียนรู้ได้ครับ เนี่ยครับ อย่างน้องตัวนี้ก็ skill ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ มันจะพอเราเรียนวิธีแล้วเราต้องมาจิ้มตรงนี้อีกทีเพื่อสับเปลี่ยน skill ครับ นี่เราเปลี่ยน skill ให้น้องได้นะ นี่ประมาณนี้ โอเค วิธีก็มีน่าจะมีประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ สำหรับการจะทำให้ Pal เราเก่งขึ้น เราต้องไป เออเราต้องไปจับตัวเดียวกันครับ แล้วก็มารวมกับตู้นั้น หรือไม่เราก็ไปผสมหา skill ทองครับ skill ทองเพื่อแบบความเก่งของน้องเพิ่มขึ้นครับ จากนั้นก็หรือไม่ก็กินด้วยผลไม้ครับทุกคน แบบมอนบางตัวมันแพ้ธาตุนู้นธาตุนี้แล้วก็เอา skill ไปใส่ครับ แต่มันอาจจะยุ่งยากนิดนึง <laughs> อาจจะยุ่งยากนิดนึงครับ ตอนนี้ Pal ของเราก็จะเก่งขึ้นครับทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับ สำหรับ part นี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ